จ้า
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ เออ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  รวย
อะไรนะแหลนจบแล้วเหรอ
บอกว่ารวย
อ๋อรวย
ใช่รวยแล้วก็รวยอีกไง เออโอ้โห
โอ้ยแป๊บเดียวที่สาม
หนูเอาไปโชว์แฟนหนูแล้วนะ หนูจะไปโชว์ จะเอาพี่ฮันนี่ไปโชว์แฟนหนูด้วยนะ โอเค
โอ้โหถ้ารางวัลสามไม่ดีใจใหญ่เลยครับ ถ้ารางวัล 3,000 ขนาดนี้ป้ารัตนาอวยพรพี่เขาหน่อยจ้ะ
เฮ้ย มึงมาพูดอย่างนี้นะ กูจะให้พี่มันโนดแอบยิงมึงเลย สักนินรัตดาวสนาในมาโนด รัตนา มึงจะโดนให้พระ ทำโทษมึงอย่างหนัก โอเค นี่
นี่
เอเราจะเอาไปหาแฟนหนูจะไปหาแฟนหนูนะพี่ฮันนี่หนูจะไปหาแฟนหนูอะ
ขอบคุณที่ให้มา 3,000 บาทนะครับดำดงจะได้ไปซื้อถุงเท้าใหม่ครับ วันนี้ถุงเท้าไม่เท่ากันต้องขอประทานอภัยด้วยครับ
เออ เออถูกทำไม่เท่ากันเลยว่ะ เอ้า
ถุงเท้าคู่เท่าไหร่เนี่ย เอาไปเอาค่าถุงเท้าอีกหน่อยนึง
เฮ้ย ค่าถุงเท้า เราได้ค่าถุงเท้าเลยนะ โอ้โหหนูซื้อได้20 คู่เลย ขอบคุณค่ะพี่ดาวด้วยนะ สนุกจังเลยสนุกจังเลย ไปหาแฟนกูดีกว่าแฟนเราอยู่ตรงนี้ ให้แฟนมาไปซื้อถุงเท้าดีกว่า
เดี๋ยว
ไม่ต้องเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว จะไปไหนจ๊ะ
ไปหาแฟน
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
1 2 3 4 5 6 โย่ เฮ้ยอายเขาไม่ได้นะเขาดูเต้นอยู่นะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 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 nine.
ไป ไป ไปไป
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine,
ไปไปไป ไปไปไป แมวนั่นหนูไปจัดการมันเอง